สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิว The Hermit Tarot Channelled Messages Oracle Deck นะคะ ที่เรา pre-order กันมาเนาะนี่ค่ะ เปิดกล่องมาก็จะมีถุงเนาะเป็นถุงผ้ากำมะหยี่สีเทาข้างในอะค่ะ ก็จะเป็นไพ่นี่เลย อันนี้ไว้สำหรับใส่ไพ่เนาะสวยๆน่ารักน่ารัก นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกัน เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยเนาะนี่ค่ะหน้าไพ่ก็จะเป็นหลายหลายสีแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลัง นี่จะเป็นรูป The Hermit Tarot นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าความหมายเขามีอะไรบ้าง อย่างไพ่บางใบอะค่ะ โดยเฉพาะใบที่มีหลาย ๆ สี เช่นสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีฟ้าพวกนี้ค่ะ บางใบนะคะจะได้รับ inspiration มาจากไพ่เมของ Major Arcana ค่ะ อย่างศูนย์เนี่ยก็เป็น The Fool เนาะ I'm ready ส่วนสีแดงอันนี้จะเป็นเน้นในเรื่องของความรู้สึกที่มันรุนแรงค่ะ จะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับไพ่ Major Arcana เนาะส่วน Gossip Only Hurts Me อันนี้เป็นในเรื่องของแบบความรู้สึกมากกว่า ส่วนสีฟ้าค่ะ มันมีทั้งคำพูดของเขาแล้วก็เป็นคำแนะนำจาก Spirit Guide ด้วย Yes ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Sun เนาะ ส่วนสีเทาค่ะ จะเห็นว่าบางใบเนี่ยมันมีสีเทาเนาะ จะเป็นในเรื่องของ confusion ความรู้สึก นึกคิดที่เขาสับสนอยู่ในใจค่ะ นี่ค่ะ บางใบก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Tower เนาะเขาก็เลยทำตัวหนังสือให้เป็นยาวๆ เหมือนเป็นแบบหอคอยประมาณนี้ แล้วก็ สิบสาม I sometimes wonder if you care สิบสามค่ะเหมือนเป็นตัวเลขที่อยู่ใน Major Arcana เนาะรู้สึกจะเป็น Death Card นะอืมอย่างไพ่ You Matter นะคะ เราสำคัญที่สุดในในเรื่องของตัวเรามากกว่าตัวเขา ถ้าไพ่ใบนี้เปิดออกมานะคะ สิบห้า ค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Devil เนาะเลข สิบห้า ใน Major Arcana ก็จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่แบบที่เรายึดติด อืม ตัณหาอะไรพวกนี้ จะเป็นในการ์ดที่เป็นรูปเป็นสีดำกับเลข สิบห้า Light be more selfish นี่ค่ะเห็นไหม I am obsessed with your body จะเป็นในแนวแบบตัณหาอะไรพวกนี้ ส่วนสีฟ้า จะเป็นในเรื่องของ advice ที่บอกไป they are waiting for you time to ground yourself and no <laughs> สีแดงชัดเจน ส่วนสีชมพูนี้จะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Empress จะเป็นเน้นในเรื่องของ feminine energy love is the answer นี่ อันนี้ก็ confusion I am very jealous person อันนี้จะไพ่ใบนี้จะไม่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Major Arcana ไหนนะคะ เหมือน จะเป็นแบบ Heart Chakra เนาะสีเขียว อืม เย่แน่ maybe นี่ you are so very special สีเหลือง the sun think before you act นี่จะเป็น advice นี่เราจะค่อยๆเปิดไปให้ทุกคนดูนะคะ strange อืมก็เป็นในใบร่วมกับไพ่รอบๆด้วยเนาะใช้ intuition ของเราในการอ่าน love me นี่ feminine energy เอาค่อยๆเปิดไป I am addicted to you บางประโยคจะมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องในบางคำนะคะ เพราะต้องการจะเน้นอย่างคำว่า fresh ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการกรีดดีกว่าว่ากรีดเนียนไหมรื่นไหม แต่มันมีมันมีรอยใบก็ มันก็ต้องแบบแอบกรีดยากอยู่นิดนึงนะ มันจะหนาหน่อยอืมบางคนอาจจะแบบไม่กรีดก็ได้ถ้ากลัวแบบไพ่งอเนาะ ตัวไพ่ก็ มีความรู้สึกยังทนอยู่นะ ว่าไม่ได้ เพียงแต่ว่าเวลาสับเนี่ย เวลากรีดไพ่ก็อาจจะ ยากนิดนึงเพราะไพ่เยอะแล้วก็หนาอยู่พอสมควรนะคะ อืม แต่ถามว่าพอใจกับคุณภาพไหมก็พอใจนะ ไม่ได้แบบแย่อะไรนะ อืม ไหนดูสิ <laughs> What do you hurt สนุกอ่ะ อืม ถ้าใครอยากได้ มันควรค่าแก่การเก็บเหมือนกันนะ เพราะว่า ตัวไพ่อะค่ะ มีสไตล์ที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากไพ่ทั่วไป แบบไพ่ข้อความมันไม่ใช่มีแค่ข้อความเฉยๆ แต่มันมีแบบ กิมมิคในการเอาไพ่ทาโร่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็สี อืม สวยใช้ได้อยู่นะทุกคน ควรค่าแก่การเก็บ